ผมชื่อเบลครับ ผมทำงานอยู่กับบริษัทไทยบริดจสโตนมาเป็นเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วครับ หน้าที่ของผมก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินสมรรถนะยางรถยนต์ทั้งหมดของไทยบริดจสโตน ส่วนนี้ก็ภรรยาและลูกของผม และวันนี้ผมก็ออกไปทำงานตามปกติครับ พร้อมกับรถคู่ใจ รถ Toyota Corolla Cross กับยาง Bridgestone ALENZA รถ Toyota Corolla Cross เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ติดยาง Bridgestone ALENZA มาจากโรงงานเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็มีรถชั้นนำยี่ห้ออื่นด้วยเหมือนกันนะครับ เช่นรถ Honda เอช อาร์ วี ที่ติดยาง Bridgestone ALENZA มาจากโรงงานด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยที่รถอเนกประสงค์เป็นตลาดกลุ่มใหญ่ที่กำลังขยายตัวเป็นอย่างมาก ทางไทย Bridgestone นะครับผมเลยให้ความสำคัญกับกลุ่มตลาดนี้ เลยออกแบบยางเฉพาะที่เหมาะกับรถอเนกประสงค์ในกลุ่มนี้มากที่สุดครับ ยาง ALENZA เนี่ยเวลาขับขี่เนี่ยรู้สึกตอบสนองพวงมาลัยดี การโยนตัวของรถก็ลดน้อยลง เวลาที่ผมขับขี่เดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ ยาง ALENZA ตัวเนี้ยยังสามารถที่จะตอบโจทย์ที่ความเร็วสูง รู้สึกได้ถึงความสะดวกสบายและความนุ่มสบายครับ ถึงแล้วครับ และนี่คือที่ทำงานของผม สนามทดสอบไทยบริดจสโตน ยางทุกรุ่นของ Bridgestone ไม่ว่ายางรุ่นไหนประเภทไหน จะต้องผ่านการทดสอบตามมาตรฐานของ Bridgestone ที่สนามแห่งนี้ก่อนที่จะส่งถึงมือผู้บริโภคทุกคน ส่วนคนนี้คุณเฉินครับ เป็นเพื่อนร่วมงานของผมเอง เราทำงานด้วยกันมานานจนรู้ใจกัน และวันนี้ก็เช่นเคยครับ เรามีการทดสอบยาง Bridgestone ALENZA กับรถอเนกประสงค์
ยาง ALENZA เนี่ยได้ถูกออกแบบโครงสร้างบริเวณหน้ายางและแก้มยางให้เหมาะกับรถอเนกประสงค์หรือ crossover โดยเฉพาะ ซึ่งรถอเนกประสงค์เนี่ยจะมีจุดศูนย์ถ่วงหรือตัวรถที่สูงกว่ารถเก๋ง การออกแบบนี้จะทำให้การขับขี่มีเสถียรภาพในทุกย่านความเร็ว ลดอาการโคลงเคงขณะเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลน นอกจากนี้ยังออกแบบให้ ALENZA มีการขับขี่ที่นุ่มสบายขับสนุกคล่องตัว แต่ยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัย สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองครับ สถานีแรกนะครับ เราจะทดสอบเสถียรภาพในการขับขี่หรือ stability การเข้าโค้งหรือการเปลี่ยนเลนเนี่ยยางต้องมีการตอบสนองต่อพวงมาลัยที่แม่นยำ เราจะทดสอบโดยการขับซิกแซกผ่านกรวย และการขับขี่แล้วเปลี่ยนเลนกระทันหัน พี่เบลจะสามารถควบคุมรถได้ง่าย และออกมาดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ
หลังจากที่ผมขับขี่ผ่านสถานีสลาลมและ lane change นะครับ ผมรู้สึกเลยว่ายาง ALENZA เนี่ยเหมาะกับรถอเนกประสงค์ครับ เพราะว่ารถอเนกประสงค์เนี่ยเป็นรถที่สูงกว่ารถ Passenger ปกติ และเมื่อรถที่สูงเนี่ยก็จะมี ซี จี ที่สูงด้วย อาการโค้งของรถเนี่ยก็จะมาก แต่ยาง ALENZA ตัวเนี้ยอาการตอบสนองของพวงมาลัยเวลาหักหลบสิ่งกีดขวางครับผมจะเห็นได้ว่าผมหักพวงมาลัยออกไปแล้วเนี่ยผมสามารถที่จะดึงพวงมาลัยเนี่ยกลับมาที่จุดกึ่งกลาง แล้วก็หักไปทางขวาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ดึงกลับมาเนี่ยได้อย่างแม่นยำการยึดเกาะลดอาการโค้งการตอบสนองของพวงมาลัยก็ดีเยี่ยมครับ
สถานีต่อไปนะครับ เราจะทดสอบการขับขี่บนถนนเปียก โดยเราได้จำลองสถานการณ์การขับขี่บนถนนเปียกทั้งทางตรงและทางโค้ง ซึ่งสำคัญมากๆนะครับ ยางทุกรุ่นของ Bridgestone เนี่ยต้องผ่านการทดสอบในสภาพถนนแบบนี้ให้ได้ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าครับ
สนามเปียกนะผมต้องว่าเป็นสนามปราบเซียนนะครับ เพราะว่า รถอเนกประสงค์เนี่ยเวลาขับขี่บนถนนปกติเนี่ยจะมีอาการโคลงตัวอยู่แล้ว และยิ่งเราขับบนถนนเปียกเนี่ยแล้วเข้าโค้งไปอีกเนี่ยอาการโคลงตัวจะมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่ายาง ALENZA เนี่ยผมสามารถให้ผมรู้สึกความมั่นใจ เพราะว่ายาง ALENZA เนี่ยผมมี grip ที่สูง สามารถรีดน้ำเวลาที่ผมขับขี่ผ่านทางโค้ง และนอกจากนั้นเนี่ยผมสามารถที่จะเร่งความเร็วได้มากขึ้นกว่าเดิม การตอบสนองพวงมาลัยเนี่ยก็ดีเยี่ยม และอาการหน้าดื้อท้ายปัดเนี่ยก็ไม่มีครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่ายาง ALENZA เนี่ยเหมาะกับรถอเนกประสงค์ครับ
ต่อไปเราจะมาทดสอบในเรื่องของการเบรกครับ เนื่องจากการเบรกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการขับขี่ โดยเฉพาะการเบรกบนถนนเปียก ยางต้องมีการยึดเกาะ และมีการรีดน้ำที่ดี ALENZA ให้ความมั่นใจในการเบรกได้ดีขนาดไหน ไปชมผลการทดสอบกันครับ
สถานี wet brake นะครับผมต้องบอกว่าเป็นสถานีความปลอดภัยที่เราให้ความสำคัญนะครับผมด้วยที่รถอเนกประสงค์เนี่ยจะมี ซี จี ที่สูงกว่ารถ Passenger ทั่วไป ดังนั้น การเบรกของรถ อเนกประสงค์เนี่ยก็จะมีระยะเบรกที่มากขึ้นกว่าเดิม แต่ยาง ALENZA ตัวเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าระยะเบรกของเขาเนี่ยสั้นไม่ได้แตกต่างกับรถ Passenger แรง G ในการเบรกเนี่ยก็สูงด้วยครับ ผมพูดได้เลยว่ายาง ALENZA เนี่ยผมรู้สึกประทับใจและมั่นใจครับ จากคุณสมบัติของยาง Bridgestone ALENZA ที่ถูกออกแบบมาสำหรับรถอเนกประสงค์โดยเฉพาะ ผมไม่แปลกใจเลยครับที่ยาง Bridgestone ALENZA ได้รับการยอมรับให้เป็นยางติดรถยนต์สำหรับรถอเนกประสงค์ รถ crossover ของค่ายรถยนต์ชั้นนำหลายๆยี่ห้อ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คิดเหมือนผมเช่นกัน คือเลือกใช้รถอเนกประสงค์ก็อยากจะใช้งานให้ได้อเนกประสงค์เหมือนกัน ไม่ว่าจะขับขี่ไปทำงาน ใช้ชีวิตประจำวัน และพาครอบครัวไปท่องเที่ยวในวันหยุด ในวันที่ผมพาครอบครัวออกไปเที่ยวพักผ่อน ยาง Bridgestone ALENZA ก็ตอบสนองได้อย่างดีครับ ขับขี่ทางไกลได้อย่างนุ่มนวล สร้างความมั่นใจในการออกเดินทางทุกครั้ง ในความรู้สึกสบาย ปลอดภัย อุ่นใจยิ่งขึ้น แค่นี้ชีวิตครอบครัวก็มีความสุขแล้วครับ
Bridgestone, solutions for your journey.